อืมครับเด็ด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 อีกแล้วครับ วันนี้เด็ดอีกแล้ว นี่หอยเชอรี่ที่เอามาจากโครงซีเมนต์ครับ เยอะไหมครับเนี่ย กะละมังเลยเนี่ย ลูกใหญ่ๆโตๆถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ นี่เด็ดจริงๆครับเด็ดเด็ดเด็ด เด็ดเหมือนเดิมครับ นี่ก็หอย หอยขมครับ หอยขมแบบ บ้านเฮานะครับ หอยจูบหอยขมหอยจูบครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เยี่ยม แช่ไว้สามวัน ให้ตะไคร่น้ำมันออกจากตัวหอยเนี่ยครับ แช่ไว้สามวัน สามวันสี่วันก็ เอามาต้มทำชำแหละกิน ง่ายๆครับ แบบแซ่บๆแบบอีสานบ้านเฮาครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม